สวัสดีครับ ครัวนายเหมรจะพามาดู วัตถุดิบที่เราใช้ปรุงอาหารสำหรับสวนครัวนายเหมรครับผม เราก็ปลูกไว้ข้างๆบ้านนี่ครับ มี พืชผักสวนครัว เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันครับ อันนี้ พืชผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านนะครับ มีต้นมะเขือ อันนี้เราเพาะต้นอ้อยไว้ เอาไว้ไปปลูกเป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 เอาไว้คั้นน้ำกินนะครับผม หน้าบ้านก็จะมีชะอม อันนี้ต้นอะไรนั่นลืมแล้ว มี เพกา กะเพรา โหระพา มีกล้วย มีพริก มะเขือ อันนี้มีหน่อ เพกาไว้เยอะเลยครับ เอาไว้ขาย เรียกว่า ต้นละ50 บาท อันนี้เพาะจาก รากมันนะครับ รากมัน มีคนมาติดต่อซื้อกันหลายคนแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อินทผลัม มี ใบเตย อันนี้ก็เป็นกระชาย อันนี้เป็นมะระขี้นก อินทผลัมเนี่ยนะ เราคาดว่าจะ ปลูกในประมาณปีหน้า อันนี้อนุบาลไว้ก่อน ประมาณ 4-5 เดือนเดี๋ยวค่อยไปลงหลุม รอเตรียมพื้นที่ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่จริงสำหรับ เอาไว้ปลูก อินทผลัม ไปกันเลยครับผม สวนครัวนายเหมรครับ วันนี้จะพามาดูแปลงที่นา ที่จะทำ สวนอินทผลัม ในสิ้นปีนี้ครับ เป็นที่นา เก่า ก็จะเป็นขุดแบบ ยกแปลงยกร่องประมาณ 4 ไร่ ก็ ที่ดินข้างๆก็จะเป็นญาติๆกันครับ เขาทำ เกษตร ผสมผสานไว้ก่อนแล้ว ที่ดินเขา ปลูกมีกล้วยมี ชะอมมี ต้นหมาก มะพร้าวครับ ตรงนี้ครับสุดโน่น แล้วสุดนี้แล้วก็ โยนมานี่มานี่นี่ ครับ ตอนนี้น้ำท่วมจากโนอึลนะครับ ไม่เชิงท่วมครับน้ำเยอะ ข้างๆก็จะเป็นคลอง ส่งน้ำ ที่เราวางแผนไว้คือ บริเวณนี้ก็จะเป็น ไว้ปลูกกระท่อมปลูกบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ส่วนแนวยาวขึ้นไป เราจะขุดร่องคลองไส้ไก่ แล้วก็มีต้นอินทผลัม อยู่ประมาณ60ต้นนะ อันนี้เป็นบ้านญาติๆเขาซื้อที่ไว้ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ อันนี้จะเป็นที่นาของญาติๆอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนเข้ามา ก็จะเป็น อันนี้เป็น คันกั้น คลอง บ้านโชกาดนะครับ เมื่อก่อนไม่มีเล็กกว่านี้ ทุกวันนี้ก็ทำใหญ่ละ รถเดินได้ ดูข้าวครับสวยงาม ใส่ปุ๋ยมา เพิ่งใส่ปุ๋ยได้ประมาณ2 อาทิตย์ แล้วก็มีฝนตก ข้าวก็สวยงามเลย อันนี้ บริเวณนี้เป็น ถนนใหญ่ ทางเข้ามา อันนี้เป็นสวนญาติๆกันครับสวยงาม ก็ทำมีเลี้ยงปลา มี ปลูกผักทุกอย่างขายได้หมดแล้วตอนนี้ แปลงนี้ก็จะเป็นที่ ของผม ไว้สำหรับปลูกอินทผลัม สิ้นปีนี้ก็ น่าจะ เริ่มขุดกันแล้วครับ เป็น ผสมผสาน กับโคกหนองนานิดนึง ก็จะมีปลูกป่าข้างๆอินทผลัมก็จะอยู่ร่องกลาง มีเลี้ยงปลา มี เลี้ยงไก่ บริเวณโน้นก็จะ ใครเดินเข้ามาตรงนั้นก็จะเป็นคลองอีกที่หนึ่ง คลองเข้าสระน้ำของหมู่บ้านข้างๆโน้นประปา บ้านสวยเลยครับทรงโมเดิร์น น่าจะหลายตังค์อยู่ครับ โนอึนก็มามีน้ำเยอะ วันนี้ก็ตกครับ เดี๋ยวรอ เกี่ยวข้าวปีนี้ครับเราก็จะได้เห็นรูปร่างกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ครัวนายเหมรด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆ ครัวนายเหมรอาจจะเป็นสวนครัวนายเหมร ในครั้งต่อไปครับผม มีการทำสวนทำครัว อยู่แบบพอเพียง นะครับเป็นอุดมคติครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปครับผม